ครับ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เบิ่ง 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 อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด เบิ่ง เตะ เบิ่ง พอแล้ว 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 อย่าเฮ็ดมัน อย่าเฮ็ดมัน พี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว ตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับ ไป เฮาไปเบิ่งหลังต่อไปเลย สาปลา ปลากำลังโฮม ล้างมือบ่ได้เด้อพี่น้อง ปลาสิสวบ <laughs> ปลาหลายแฮง <laughs> จำบ่วงได้บ่น้อบาดนี้ อุ้ย ปลา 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 ครับ ใส่ไปใส่นอแน่บาด บ่ได้หมายไว้บ่นี่ ได้หนูน้อยตัวหนึ่ง ครับ หลังจากเฮาไปยามบ่วง ได้หนูตัวหนึ่ง ตัวน้อยๆ บอกได้เลยว่า เฮาหลงบ่วง <laughs> จักใส่ไปใส่แน่บ่นี่ ยังหลังสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเฮากลับกล้องหลังให้เบิ่งนะครับ ยังหลังหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเฮาไปติดตามกันเลย ได้บ่ได้กะเมือละบัดนี้ บ่วงกะหาบ่เห็นดอก จักใส่ไว้จักหลัง หลงหม่อง บ่ได้เฮ็ดเครื่องหมายไว้นะครับ มาขาวมา บ่เป็นหยังดอก ให้บอกกับอ้ายโลดสาว คันเจ็บกะสิอดเอา แม่นเหงากะสิทำใจ หลังหนึ่งเฮาใส่ไว้นี่แหละครับ อยู่หว่างใดน้อบาดนี้ จึ๊บ จึ๊บ เดี๋ยวหาก่อน น่าจะอยู่แถวนี้ ขาว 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 โอ้ นี่ บ่ถืกนะครับ เดี๋ยวเบิ่งคลองมันใหม่ก่อน มันแล่นไปทางใด มันน่าสิมานี่แหละครับ เดี๋ยวมื้อแลงเฮาสิเอามาใส่ใหม่ หลังนี่ นี่ ใส่ตัวเดียวนั่นแหละครับ ไปกลับ หลังนี่ก็บ่วงขาด เมือกันเลยครับ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ ทางช่องอ้ายมันหมอลำทุ่งศรีอุดม ขอบคุณครับ ผลบุหรี่พ่นออกแล้ว ลมทางก็เลยหาย เสียดายเด้ ความรัก อยากสูดเอาคืนได้ หายไปเลือนไปจ้อย ไปโวยโวย บ่ได้กิน หญ้าคาไผน้อเกี่ยวไว้ เปรียบคือความรักสิ้น บ่คือโค้งดอกอวยหลัง นั่งสูบแล้วสูบเล่า ยาเมืองเก่าเกือบจำมือ สั่งมาคือความรัก เปรียบใส่ยา นโมนี้